นี่ ไม่ต้องมาทำเย็นชาใส่ ถ้าอยากรีบไปปฏิบัตินายอินทร์ก็รีบบอกที่ซ่อนกำไลมา ไม่งั้นก็เข้าไปสงบสติตัวเองในห้อง แล้วก็ไตร่ตรองตัวเองให้เร็วที่สุด จะได้จบเรื่องนี้ด้วยดี
คุณนั่นแหละไม่มีสติ ไม่มีเหตุผล เอาแต่ใจตัวเอง คิดว่าตัวเองเป็นศูนย์กลางของจักรวาลหรือไง
แล้วเธอ คิดว่าตัวเองเป็นศูนย์กลางของความมีเสน่ห์หรือไง หลอกให้ผู้ชายหลงไปทั่ว ที่แท้ก็แค่จิ้งจอกเก้าหาง อยากจะมีเพิ่มอีกสักกี่หางอะ
หยุดคุกคามหนูได้แล้วเจ้าหล้า
เจ้าหล้า
คุณคือเจ้าหล้า ลูกเจ้าแสนเมือง ที่ชอบโกงพี่น้องและประเทศที่ตัวเองอาศัย คุณอยากได้กำไลไปให้พ่อ อย่าหวังว่าจะได้จากหนูเลย
เธอรู้เรื่องพวกนี้ได้ไง แล้วเอาเรื่องบ้าอะไรมาพูด
ไม่ใช่เรื่องบ้าค่ะ มันคือเรื่องจริง
ไม่จริง
อย่ามาพบอย่ามาเจอกันอีกเลย
ขวัญแก้ว
คุณแม่
แม่คิดถึงหนูที่สุดในโลกเลยลูก พอดีคุณสูน่ะให้คนรถไปรับแม่กับยายแพรวมาจ้ะ
แล้วพี่นาฏล่ะคะ
ไปสอบแล้วก็จะกลับมา
อ๋อแม่มีข่าวดีจะบอกหนูด้วยแม่ตัดสินใจจะอยู่เชียงรายอีกสักระยะจ้ะ
เรามีธุระจะต้องตามหาใครบางคนค่ะหนูขวัญแก้ว
งั้นเชิญด้านในก่อนดีกว่าครับ
แก้ว ตอนอยู่ในป่า พี่สูรย์แค่ขู่ว่าจะขังแก้ว เพราะว่าเขาต้องการของน่ะ
ขู่ยังไงก็ไม่สำเร็จหรอกค่ะ หนูคิดถึงคุณแม่กับคุณยายมาก หนูขอนอนห้องคุณแม่ได้ไหมคะ
แม่ก็คิดถึงหนูลูกมานอนกับแม่ก็ได้นะ
ไม่ได้หรอกครับ แก้วจะไปรบกวนคุณแม่กับคุณยายตลอดเวลามันไม่เหมาะสม ท่านต้องมีเวลาส่วนตัวเป็นของตัวเองบ้าง แค่ไปดูแลพูดคุยแล้วก็กลับไปที่ห้องตัวเองนี่เป็นคำสั่ง
เข้มงวดกับน้องสาวแบบนี้ตลอดเวลาเลยเหรอคะเนี่ย
BUGABOOINTER